นี่ก็คือเครื่องมือประจำรถถังทอเบา32หรือคอมมานโดสติงเรย์นะครับ นี่ครับเจ้าคันนี้ก็จะถูก โอนย้ายนะครับส่งไปยังม.1009 พิษณุโลกนะครับ จากกองพันทหารม้าที่ 6 นะครับ ก็อาวุธหลักของรถถัง คอมมานโดสติงเรย์นะครับก็ปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรนะครับ ลำกล้องมีเกลียวนะครับตัวนี้ อาวุธรองก็คือติดอยู่บนป้อมด้านบน ปืนกล M93.50 นิ้วครับ แล้วก็จะมีอาวุธอีกชนิดหนึ่งก็คือปืนกลร่วมแกนครับ ขนาด 7.62 มิลลิเมตร ท่อยิงลูกระเบิดควัน 8 ท่อยิงนะครับ ด้านละ 4 ท่อยิง สำหรับน้ำหนักพร้อมรบ น้ำหนักพร้อมรบคันนี้นะครับ21 ตันนะครับเมื่อบรรทุกกระสุนบรรทุกพลประจำรถ ทั้งหมดแล้วนะครับพลประจำรถ ก็จะมีอยู่4นาย ประกอบด้วยผบ.รถพลยิง พลขับพลบรรจุนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์535 แรงม้า2 จังหวะ ดีเซลนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ความเร็วสูงสุด ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับเจ้าคอมมานโดสติงเรย์นะครับก็ถูกเข้าประจำการนะครับ ในปีพ.ศ. 2532 นะครับก็ตั้งตามชื่อเลยนะครับเป็นทอเบา32ซึ่งมันเป็นรถถังขนาดเบานะครับ ก็มีประจำการอยู่ ใน2กองพันทหารม้านะครับก็คือกองพันทหารม้าที่ 6 ที่ขอนแก่นแล้วก็ กองพันทหารม้าที่ 26 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สำหรับป้อมปืนจะเป็นของอังกฤษนะครับ ตัวรถเป็นของอเมริกา เป็นของบริษัท คาดิแลกเกตนะครับที่ผลิตเจ้ารถคันนี้ออกมา ก็ใช้งานมาจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ 34 ปีครับ ก็ได้อัปเกรดระบบควบคุมการยิงนะครับไปแล้วนะครับ สำหรับตัวรถเครื่องยนต์นะครับก็ยังใช้งานได้ดีนะครับสามารถวิ่งได้แล้วก็ สามารถทำการยิงได้ ด้วยระบบแมนนวลหรือระบบควบคุมด้วยมือ ก็อาจจะยังเหลือคันที่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับทำการยิงได้ ก็เป็นรถที่มีสมรรถนะที่ดีนะครับ ปฏิบัติภารกิจใช้งานได้ดีมากนะครับ ก็รู้สึกมีความเสียดายนะครับที่เคยได้ อยู่กับมันมาหลายปีนะครับ เสียดายที่ต้องโอนย้ายไปให้หน่วยอื่น แล้วก็เอารถถัง หลักเข้ามาแทนที่มันนะครับ ในฐานะที่ผม เคยอยู่กับมันมานะครับ เคยฝึกเคยซ่อมมันมา ก็จะคิดถึงมันไปตลอดนะครับ